สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BC-BAT Online Class วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับครูตุ้ม จากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพแผนกการโรงแรม วันนี้จะมาสาธิตเมนูง่ายๆนะคะ รับประทานกันในหน้าร้อนช่วงหน้าร้อนของประเทศไทยเนี่ยนะคะจะมีความอบอ้าวร้อนสุดๆ ดื่มน้ำก็ยังไม่หาย ร้อนเลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยนอกจากน้ำที่เราดื่มเข้าไปช่วยลดความร้อนในร่างกายแล้วเนี่ยเราก็จะมีอาหารมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะเพื่อดับความร้อนในร่างกายทำไม่ยากนะขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แล้วก็ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ วันนี้ครูตุ้มจะมานำเสนอ แตงโมหน้าปลาแห้งนะคะ จะเป็นเมนูที่คลาย ความร้อนได้ดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูตุ้มจะมาแนะนำส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูส่วนผสมนะคะ ที่จะใช้ทำแตงโมหน้าปลาแห้งนะคะ ลำดับแรกเลยเนี่ยจะเป็นแตงโมเนื้อแดงหวานฉ่ำนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ก็มาทานกับส่วนผสมที่ครูตุ้มจะแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ เกลือนะคะ น้ำตาลทราย หอมแดง ปลาที่เหมาะที่จะมาทำแตงโมหน้าปลาแห้งเนี่ยเขาจะใช้ปลาช่อนแห้งค่ะเพราะปลาช่อนแห้งเนี่ยเนื้อเยอะนะก้างน้อยนะคะกลิ่นคาวเขาจะน้อยกว่าปลาชนิดอื่น เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำหน้าปลาแห้งกันนะคะลำดับแรกคือเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันร้อน นะเพื่อที่เราจะเจียวหอม เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะเจียวหอมให้เหลืองสวยงามนะคะนะรอให้กระทะร้อน ไฟอย่าแรงนะคะ ถ้าไฟแรงเนี่ยเราจะเจียวหอมไม่ทันเนี่ยจะทำให้หอมเราไหม้ได้ ห้ามไปไหนค่ะ ต้องอยู่กับกระทะแล้วก็ตะหลิวของเรานะคะเพื่อที่จะให้หอมเราเนี่ยออกมาสวยนะคะ จะได้ยินเสียง น้ำมันเนี่ยไม่ร้อนมาก แล้วถ้าเราเปิดไฟแรงน้ำมันร้อนจัดพอเราใส่หอมลงไปเนี่ย ริมของหอมที่เราซอยเนี่ยจะเหลืองแล้วไหม้เร็วกว่าด้านในเพราะนั้นเวลาที่เขาออกมาเนี่ยสีเขาก็จะไม่สวยนะคะ แล้วก็จะทำให้มีรสชาติขมด้วยนะตอนนี้เราก็ค่อยๆเจียวจนเหลืองเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเจียวหอมเหลืองตามต้องการแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราเจียวหอมเสร็จเรียบร้อยเหลืองทองแบบนี้นะคะ นะต้องเหลืองสวยแบบนี้นะคะระวังอย่าให้ไหม้นะเราก็จะเตรียมทำขั้นตอนต่อไปโดยการที่เราจะนำ หอมนะคะหอมแดงที่เราเจียวแล้วเนี่ย แล้วก็ปลาช่อนแห้งที่เราตำโขกละเอียดแล้วเนื้อเขาก็จะฟูแบบนี้นะคะไปคั่วในกระทะสักเล็กน้อยนะก็จะทำให้ส่วนผสมตรงนี้สามารถเก็บไว้ทาน ได้หลายวันนะคะเดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนต่อไปนะคะในการทำ หน้าปลาช่อนแห้งรอบสองนะคะเราก็ใช้กระทะใบเก่าของเราที่เราเจียวหอมเอาไว้เนี่ยนะคะมานำส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปแล้วคั่วไฟให้เขาแห้งเพราะนั้นหน้าปลาแห้งเราเนี่ยก็จะเก็บได้นานจากการที่เราได้คั่วเขาอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะใส่เกลือเนี่ยเราชิมปลาช่อนของเราก่อนว่ามีรสชาติเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วเราค่อยใส่เกลือแต่นี้ถ้าสมมุติว่ารสชาติเขาเค็มมากเงี้ยเกลือเราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เราใช้แต่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะคะ นะถ้ามีก้างที่เราโขกหรือเราแกะออกไม่หมดเนี่ยเราต้องคอยดูด้วยนะคะพอเนื้อเขาแห้งเนี่ยก้างเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะหยิบก้างออก วิธีการดูว่าปลาช่อนเนี่ย คั่วแล้วแห้ง มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราให้ดูความลื่นของเขาเวลาที่เราคั่วเขาเนี่ย ถ้าเขามีความชื้นอยู่หรือยังไม่แห้งเนี่ย คั่วจะไม่ค่อยไปนะฮะถ้าสมมุติเขาแห้งเนี่ยคั่วกับกระทะแล้วตัวเขาเนี่ยจะลื่นนะพอเราคั่วแห้งแล้วนะเราก็จะใส่หอมนะคะ มากน้อยขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะนะยิ่งใส่เยอะก็หอมอ่ะนะ เราก็ใส่หอมลงไปคั่วรวมเลยนะคะ หอมเราถูกเจียวแล้วนะปลาช่อนเราถูกคั่วให้แห้งแล้วนะฮะที่เหลือเราจะใส่คือน้ำตาลทรายนะ เราก็ค่อยๆใส่ลงไป น้ำตาลเราก็ระวังนะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแตงโมเราเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการทำที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจัด จานให้ดูน่ารับประทานนะระหว่างแตงโมกับปลาช่อนแห้ง อันนี้นะคะก็คือหน้าปลาแห้งที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการจัด แตงโม หน้าปลาช่อนแห้งนะคะหรือหน้าปลาแห้งนะคะ วิธีการจัดวิธีการทานเนี่ยมีได้หลายรูปแบบนะเราจะหั่นแตงโมเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก็ได้นะวางไว้แล้วก็มี หน้าปลาแห้งเนี่ยวางอยู่ข้างๆนะคะหรือว่าเราจะใช้สกู๊ปนะ ไอศครีมนะตักให้เป็นก้อนแล้ววางใส่ภาชนะที่เราต้องการอาจจะเป็นจาน ใบเดียวนะคะแล้วก็ตักเป็นสกู๊ปเนี่ยวางเป็นก้อนกลมนะ วางไว้แล้วก็มีหน้าปลาแห้งเคียงไปด้วยแต่เดี๋ยววันนี้ครูตุ้มนะจะมาทำการจัด แตงโมหน้าปลาแห้งโดยการ ใส่ในภาชนะที่เตรียมมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็เลือกตรงส่วนที่ ไม่มีเม็ดนะคะวางลงไปให้สวยงามถ้าเราจะจัดเสิร์ฟนะคะเราก็เขี่ยเม็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้ามีเด็กหรือผู้สูงอายุทานเนี่ยจะทำให้ติดคอได้นะคะ เราก็ดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักหน้าปลาแห้งใส่ในภาชนะ ที่เราเตรียมมานะคะไว้ข้างๆในขณะที่เราตักเนี่ยอาจจะเจอก้างเราก็หยิบออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่าถ้าหั่นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย จะหน้าตาน่ารับประทานไหมนะคะ นี้นะคะก็เป็นวิธีการจัดแตงโมหน้าปลาแห้งนะครูตุ้มจะจัดให้ดู2ลักษณะนะคะโดยการใช้สกู๊ปไอติมตักเป็นก้อนกลมนะแล้วก็วางหน้าปลาแห้งไว้ข้างๆนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะแล้ววางหน้าปลาแห้งไว้บนแตงโมเลยพร้อมที่จะรับประทานได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูตุ้มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะนำเสนอคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะคะขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ ทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ได้ดูนะคะเรามีคลิปดีๆอีกมากมายนะคะที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมวันนี้ครูตุ้มชลดาโชติเสนขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ